โอเค
อย่างนั้นนายโจลี่ว่าน่าโจลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้ เราได้เจอปลาฉลามวาฬนะคะ
มาเจอฉลามวาฬครับ
ใน
วันนี้วันที่เจ็ด
ในเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะคะ ค่ะ โดย หัวหน้าอุทยานทานโบกขรณีนะคะ หัวหน้าวีรศักดิ์ศรีชจังนะคะ
ยอด นี่เป็นตัวชี้ว่า บริเวณอุทยานแห่งชาติแถวหมู่เกาะห้อง สมบูรณ์มาก
ใต้
ตัวเดียวเลยเดี๋ยวนะ
ใต้ก้อนต้นนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
ตามมันเลยกับวานลุงเลย
ค่ะนี่ค่ะ คือหัวหน้าทานโบกขรณีนะคะ
ลุงไหม
ค่ะ
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้ขอบเร็วไม่ต้องแก้ล็อกเลย ไม่บอกจริงเลยไม่บอกจริงเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ทุกวัน
ตามเรือมาเลยใหญ่ ใหญ่กว่าลำเรืออีก
เออปลาจอนปลาจอน
ตามด้วย ปลาช่อนทะเล โอ้โห
มันเสยนั่นเตือนนะ
ฉลามวาฬครับ
ไปไปนั่นไปได้นะเนาะไปได้นะเนาะ
กระโดดนะ
วันนี้วันที่
ครับครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี ได้มาสำรวจปลาติดตามปลาฉลามวาฬ ซึ่งได้ตรวจพบอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ ฉลามวาฬบริเวณหน้าของห้อง จำนวนหนึ่งตัว นะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ป่า สงวน ลำดับที่แปดที่หายากมากๆนะ ที่มีความสมบูรณ์ในท้องทะเลของจังหวัดกระบี่ นะครับ ซึ่ง ที่พบมา สามสี่ ครั้งเนี่ย ครั้งแรกนี่ประมาณสักห้าตัว แล้วครั้งหลังก็ พบมาเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งเป็นตัวชี้ได้ว่าบริเวณหมู่เกาะห้องนี้เป็น พื้นที่ทะเลที่มีความสมบูรณ์มาก ระบบนิเวศดีมากๆนะครับ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ผมได้ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวนะ ไม่ให้ไปรบกวนปลาฉลามวาฬตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นสมบัติของจังหวัดกระบี่และสมบัติของ ประเทศไทยนะครับ สุดยอดมากๆ ผมเกิดใต้สัตว์ไปตั้งใต้ปลาฉลามวาฬกัน